นี่ เอามาอีกแล้วมือนี่ เอ้ยปล่อยว่าปล่อยมาเนี่ยวะ
Okay.
โอ้ ขึ้นสวยแล้วพี่น้องเอ้ยตัวนี้ โอ้ยไม่ จับไปมัน ว้าว สวัสดีนะครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้าๆนักตกปลานะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเขยสกลนะครับนะ วันนี้เขยสกลก็มีโอกาสพานาๆออกทริปนะครับผมเป็นทริปเหมานะครับนะทริปเหมานี่ไม่ได้เปิดทุกวันนะครับผม เปิดเฉพาะวันที่เปิดนะครับผมทริป ไม่ใช่ปลาช่างออกนะครับผม สำหรับวันนี้ก็มาอยู่แถวแถว บางเพียงนะครับนะติดของบางเพียงนะครับ ซอยนี้จะอยู่ใกล้ๆเคหะบางพีนะครับนะ ก็มารอลุ้นกันนะครับว่า ผลงานจะเป็นยังไงนะครับปลานิลนะครับนะแต่ส่วนมากจะ เน้นไปทางปลาธรรมชาตินะครับนะปลาเขาไม่ได้ให้อาหารนะครับ เขาปล่อยแบบธรรมชาตินะครับก็น่าจะกินยากหน่อยนะครับก็รอลุ้นกันนะครับนะ สำหรับเบ็ดวันนี้นะเปียกใช้เป็นของ2ชิงยกนะครับนะก็มาดูกันนะครับผม มีนะหลายคนถามมานะครับ2ชิงยกนะครับนะ ไม่ได้ปลูกยากนะครับนะมือใหม่ก็ปลูกได้นะครับ อยู่ที่ความถนัดนะครับ นี่ก็เป็นสายเมนนะครับนะสายนี้จะเป็นสายเมนมานะครับ ก็จะมาเจอ3ทางนะครับ เอาเลยนะครับก็จะดวงเบ็ด แล้วก็กิฟนะครับนะ แล้วก็จะมาดวงเบ็ดดวงสุดท้ายนะครับนะ ก็จะเกี่ยวกุ้งนะครับนะวันนี้ สำหรับเหยื่อก็สูตรเดิมนะครับนะที่นะเคยเห็นนะครับผมเปียกก็ลงให้บ่อยนะครับ โอเคได้เวลาลงเบ็ดนะครับเดี๋ยวนะเปียกจะตี อ่อยไปก่อนสัก 3-4 ไม้นะครับนะวันนี้ก็มากับน้าใหม่นะครับ อยู่ไกลๆนู่นไม่รู้ว่าใครนะครับนะโอ้โหคนดังหรือเปล่า น้าทีมนะครับน้าทีมนะ Channel นะครับผม นู่นนะครับน้าทีมเปิดกล้องอยู่นะครับนะโอเคครับผมเดี๋ยวน้าเปียกจะตีเหยื่ออ่อยก่อนนะครับผมรอลุ้นไปด้วยกันครับนะ นี่นะครับผม เกี่ยวกุ้งนะครับนะ คลิปนี้นะเปียกก็จะปั้นเหยื่อเข้าไปนะครับนะ นี่นะครับ ไม่ต้องใส่ตะกั่วไม่ต้องใส่ตะกร้อนะครับนะง่ายๆ ประมาณนี้นะครับนะ โอเคไปครับผม
โอ้เอาอยู่เด้อตัวนี้ฮะโอ้ยสวย นี่
มาแล้วครับ
ไหลบัดเนาะ เตรียมสามเนาะ
ใส่หน้าผากได้ไหม สู้กันกันสู้กันกัน เอ้าพี่ตัวเตียนนี่ ตัวแรกครับนั่นนะ
เขาได้สองตัว
เอามายังไงไปไกลเลย
ทำไมบ่จะเว้านะ
ตัวแรกยังบ่ ตัวแรกยังบ่มาอยู่ดี
เอา นั่นเว้าปั๊บมาปุ๊บ เหลือ
มาอยู่นี่ป่า
ปลาอยู่หลุมนาที
ปลาที่ลุ้นหน่อยที่ดีนะ
ว้าว ตีอ้อยไว้ให้แล้วอยู่
ต้องยกผลประโยชน์ให้เด้อที
เออ ไปเว้าปั๊บทำไมได้เลยเห็นว่า
มาคือกันเลยได้ป่าก็ยังโดนอยู่
เป็นสี่ว่ายูทูบเบอร์ดิ
ยูทูบเบอร์เวียนคือกันหมดนะ ที่เขาเป็นยูทูบเบอร์อะ
อุ้ย อุ้ยได้ปะล่ะ
ไหลไปวะ โอ้ไปไกลที่ดอก หลุดมันบ่มา
เรียนหาอย่างเดียวกัน
มา ช่วยกันดีละ
มีอุปสรรคนะครับนะ แมคโครก็ทำงานนะครับนั่นนะ ก็ไม่รู้ว่าปลาจะเป็นยังไงนะครับผม แมคโครทำงานใกล้เลยนะครับเสียงดังมากนะครับผม รอลุ้นครับจะเป็นยังไง ปลาจะเข้าหรือจะหนีนะครับนะ โอเคครับผมเดี๋ยวก็จะปิดกล้องไว้ก่อนนะครับนะ เดี๋ยวรอชมนะครับประมาณเที่ยงๆเดี๋ยวมารายงานอีกนะครับว่าสถานการณ์ปลาเป็นยังไงนะครับผมโอเคครับผม เอาสองขอนะทีม ลุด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  ลุดลุด สี่นะทีมเรานะครับผมจัดการไป ช่วงเย็นๆนะครับนะ
ไม่ไหวจะวัด
ไม่ไหวจะวัด เอามาอีกแล้วมือนี่ เอ้ยปล่อยว่าปล่อยมาเนี่ยวะ
Okay.
เอ้ยเต็มปาก ภูมิใจ เต็มปาก ภูมิใจได้เต็มปากนี่ สวยๆครับนั่นนะ
โอ้ยจะไปคุยแต่หาเว้ย
ไม่ได้เกิดต้องเขาหรอกที
ไม่ได้เกิดน้ำเขาหรอก ขึ้นจนตึงเนาะ
นี่คือเนี่ย นี่ปลาตัวนี้นะ
นาครับบ่
เนื้อหมูนี่ปลายเบ็ดนี่
ร้อยมวนอยู่
นี่ขนาดนะ สวยๆนี่นะครับปลากินระแวงต้องแบบนี้นะครับผม อีกสูตรหนึ่งนะครับนำไปใช้ได้นะครับนะ นี่สิวนไปหากันอยู่เลย โอ้ ขึ้นสวยแล้วพี่น้องเอ้ยตัวนี้ โอ้ยไม่ กลับไปมัน
อ้าวอ้าวอ้าวทั้งไหนที่น้ำเนี่ยมาเนี่ย
<laughs> ยังไงครับพี่น้องเจอไหมเห็นไหมครับเมื่อกี้นี่ ตุ้งติ้งขึ้นสวยๆนะครับผม นี่โบโบ้เลยนะครับนะตุ้งติ้งสูงๆสวยๆเมื่อกี้นี่ พี่น้อง สู้จนวินาทีสุดท้ายครับผม โอ้โหปลากินยากมากนะครับนั่นนะ ก็กำลังเก็บเบ็ดกลับกันนะครับนั่นนะ ก็ปลาแบบกึ่งธรรมชาตินะครับนะไม่ได้ให้อาหารก็จะประมาณนี้นะครับผมรอดูผลงานครับผม ก็โอเคครับนะเดี๋ยวดูผลงานสำหรับวันนี้เลยนะครับผม ตอนนี้ก็ เดินทางมา5 โมงเลยนะครับนะ ปลากินยากนะครับนะ ค่าคันมาเหมา500นะครับเดี๋ยวให้น้าใหม่ยกขึ้นครับผม
ยกไหวป่ะ
ก็ขายไปแล้วบางส่วนนะครับน้อยๆนะครับผม นี่นะครับผม
ปาโป้
ปลาโบ้นะครับนะน่าจะเป็นกิโลกว่าแต่ละตัวนะครับผม น้ำใหม่เป็นเราเป็นยังไงครับวันนี้ นะทีม
ยอมครับ
โอ้โหนะทีมเรา
ไม่ไหววัดครับผม
เหนื่อยที่จะวัดนะ <laughs> โอเคครับผมก็ผลงานก็จะประมาณนี้เลยนะครับนะ สำหรับปลาก็กินยากนะครับนะปลาเป็นปลาธรรมชาตินะครับปลาโบ้ด้วยนะครับ ก็พอได้ครับนะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวลาไปเลยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ
ไหนนะทีม ขอหน่อย